FC ช่องเฟิร์นบ้านนาเฟมิลี่นะคะ ลุยงานกันแล้วนะคะทุกคน ลุงเสือก็ไปดัดเหล็กแล้วนะคะตอนนี้นะลุงช่างก็น่าจะไปซื้อของอยู่ นะ
โอ้ยแรงอยู่
เดี๋ยวเราไปเอาครุถังมาใส่ลวดก่อน
อืม เออ
เสืออยู่กลุ่มตรงกับเรา
เสียงใคร
ดาววะ
เสียงแม่ดานะ
อืม
เรียกเสือใช่ไหม
เออ ก็ได้ยินเสียง
อืม อะไรใครเรียกค่อย
ค่อนข้างที่จะเหนียว
ทีนี้ลุยได้ ตัวละ100เมื่อกี้800ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องไปเอากางเกงตัวละ100 800ลุยงานไม่ได้นะคะ วันนี้เราซื้อกางเกงมาไว้ลุยงานโดยเฉพาะ
แล้วข้าวระบอก
วันนี้เราทำงานที่ร่มฮะถอดหมวกออกก่อนก็ได้นะคะ
ทำไมไม่ไปกินข้าว
กินตั้งแต่นู่นครัวท้ายทุ่งแล้ว
โอ้โหตื่นเช้ามากินเลย
อ๋อเขากินตั้งแต่เช้า
เขากินตั้งแต่6
บอก
โมงเช้าภาษา
อ๋อ
โอ้ ว่าจะเที่ยงจะกินแล้วเนี่ย
อย่างนี้ 5 โมงก็หิวแล้วดิ
ไม่หิวกินโน่นกินนี่อิ่ม
เนาะ
น่ะกำลังจะกินมะม่วงเอียวนั่นน่ะ
อยากกินข้าวก่อนเด้อ ไปกินต้มอึ่งมา
เอ๊ะพี่แอน พี่ประดาเมื่อวานลุงบอกว่าอยู่โดมไม่ใช่ว่าจะอยู่โดมนะ
เออ
FC มาค่อยวิ่ง
เออ
เอ๊ะคนอยู่โดมมาอยู่โดมตั้งนานไม่มาสักทีวะ
เซลประดาเมื่อวานบอก เอ๊ะเขามาเขาได้ถ่ายคลิปด้วยเปล่าไม่รู้
เออ ไม่ได้จะได้คลิปกับเขาไหมเนาะ
สรุปแล้วก็ทำอยู่
ป้าดากินอิ่มแล้ว
ป้าไทยบ้านถ่ายตั้งแต่1 ชั่วโมงที่แล้วยังไม่ได้8 นาทีเลยนะ
แสดงว่า ลุงเชื่อเฮาสิได้พูดลงอีกอยู่แม่นบ่นี่ ทาน
เออแกะแบบทีเดียวนั่นเลยเนาะไม่ต้องแกะมุมเดียวมุมเดียวนะแกะมุมเดียวมุมเดียว แกะให้มันเสร็จไปเลย
เพราะว่าปอกมันใหญ่เพราะว่า
เออ ว่ายังไงก็ต้องเอาออก
ลุงช่างที่เอาปอกใหญ่
ไม่ได้มัดบอกคือแกะออกแบบนี้นะ
อันนี้แก้อันเก่า
อืม
สงสัยจะได้แกะลงอีก
ไม่งั้นมันจะใส่เหล็กมันต้องใส่เหล็กเข้าไปในรูก่อนเลย
เพราะว่าใช้ไม่ได้ใช้ปอก
อันนี้เราอันเก่าที่ ทำไว้ตรงนู้นไง
ใช้ชามใหญ่
อืม
แต่ไม่ได้ใช้
แต่ปลายรั่วตรงไหน แต่ปลายนี่รั่วตรงไหน
วันนี้เราจะอยู่กับ เหล็ก ปลอก ลวด
ล่ม
มัด
กินข้าวอิ่มที่แน่นท้อง
อ้าว
โอ้ยกินมันไปอยู่ที่ท้องแล้วดิมันจะไปอยู่ตรงไหนนะ
มันแน่นท้อง จากโทรศัพท์ไปก่อน
อ้าวปั๊มทำไมดังตลอดเลย ใครเข้าห้องน้ำค้างเนี่ย ย่า ดูสิห้องไหนค้างปั๊มมันดังตลอดเลย
ไหน
เออเมื่อกี้ย่าได้เข้าไหม
เออค่อยเข้าเมื่อกี้
อ๋อ
ค่อยกดแล้วเมื่อกี้
อ๋อนี่เขาปิดรูไว้เหรอ
อืม ที่เราได้อีอยู่ภาษานะ ครีมนะ
นี่อยู่พี่
นี่ก็มีเนี่ย หนูได้ไปเปลี่ยนกางเกง
หืม
หนูต้องได้ไปเปลี่ยนกางเกงใหม่
มันเป็นอะไร
กางเกงมันใส่บ่ได้
มันครับบอก
ไม่ได้บังคับ เกงไม่ใช่ลุยงาน เกงไปงาน
เป็นเอามัน เพราะมันเกงกระเป๋าใช่ไหม
ใช่ นี่แหละมันดังอย่างแล้วมีคนเข้า
ไม่มีคนเข้านะแต่มันดัง ไม่ใช่น้ำมันอยู่ถังบ่
น้ำมันค้างเหรอ
เออน้ำมัน
ภาษามีอะไรมากินภาษา
ฮะ
มีอะไรมากิน
ไม่มีอะไรวันนี้
อ้าวหมดไปตักมา
เราเก็บเหล็กนะคะ เราก็ คานนะคะมีช่างไปซื้อเหล็กอยู่นะคะ คานนี่มันจะได้พุดลงอีกอยู่เดี๋ยวนี้
เอาเสียมไปจอตัวนี้ออก
ตัวไหน
ดู
ลุ่มได้นะบ่ก็มองดินมันเจือยลงนะบ่
มองประดาเหยียบอยู่หั่นนะ
มองนี่บอก
สอดเล็กมาแต่พุ่น
เอาเหล็กนี่อยู่นอกเสาแม่นบ่
โอ้เธอละ เขาจะว่าเอาไว้นอกเสา
มันก็นอกเสาอยู่แล้วคานใหญ่ป่านนี้ลูกศอกใหญ่นี่
มันก็เอาไว้ในพร้อมมันละ
บ่ แต่ว่าบ่ได้ใส่เข้าห้องใส่ใน
ยึดจังไดยึดเสาของบ่เขาข้างใน ในหูเขาน่ะแหม
เสียบโอบไว้ซื่อๆหรือมั้งเทโอบใส่ไว้ซื่อ
หาว่าปกติ จังเอานั่นดัดเอากุญแจดัดเอา แต่ถ้าเขาก็จ่อหูไว้หั่นเนาะ
เอาแต่สร้างคนละสร้างเนาะ
โอ้ยมันเชื่อมได้ใช่ปะบัดนี้เสาปูน
ช่างสองช่าง จะลงเอยกันได้ไหม
มันก็
บาทนี้ช่างมืดมากอีกบาทนี้
อาศัยว่าเทปูน
ช่วยกันรื้ออันเก่านะคะ
นะ ควรมันออกเอาเสียมมา
ช่างมืดก็ต้องเอาแบบลุงเสืออยู่แล้ว
แล้วก็มัดใหม่
อืมช่างมืดคือลุงเสือ
มันก็ต้องเอาเหล็กเขาหู้อยู่แล้ว
อืม
อันนี้เพิ่นสิเอาเหล็กไว้สิ
อันนี้เอาออกบ่
ไว้ข้างนอก
เอาเหล็กไว้ข้างนอกยังสิได้ยา
เอาออกบ่ อันนี้เอาออกบ่
นอกเสา
ไม่ได้เดี๋ยวเขาในเบิด จะง้อเอา
อ๋อเสียบเขารูแล้วก็
เออจะง้อเอาไปแกะ
เอาคอมา
มันมี
ง้อเอา
หักออก
อยู่นะครีมปาดนกแก้วไม่ได้
เพราะว่ากระสันมันก็บ่ยึดเสาแล้ว
เนี่ย
เอามาแกะนั่นบ่
เสียบเข้ารูแล้วก็เอาคอม้า
นี่ไงแกะนี่ไงไอ้นี่มัน ไม่ได้เลยแกะ
รูดออกเลยบ่
นี่ไงครีมปาดนกแก้ว
เข้าใจละ
ถุงมืออะไรไม่มีกับเขาเหรอ
ไม่มีเสียน
มันไม่ได้เตรียมพร้อม
ไม่มีจบ บ้า
เดี๋ยวนี่แสลง
ไหน
หาจบนะเสียมมา
อันนี้บอก
นี่ไง
อ๋อ
มันมาได้เตรียมพร้อม
12นี่ก็โอเค
เอาเสียมมาจกมา
12
เดี๋ยวมันจกมาขุดหลุมบ่
เออให้เพิ่นแก่โลดมันสิแล้วละ
แล้วที่ไหนเนี่ยโอ้โห
ไม่แล้วก็นั่งไป
วันนี้จะแล้วเปล่า10 คลิปเนี่ยแกลวดอ่ะ
ไม่โอ้
<laughs> ลูกเสือหัวละ
วันนี้ก็20 คลิปเท่านั้นละ
FC ก็ว่าคือสิแกะแต่ลวดแท้เบิดมือสิว่า
คอย เจ้าว่านก็บ่
ลูกข้านไป
เนาะ
มันไอตอนทำอ่ะมันมัดง่ายนะไอตอนแกะมันแกะยากนะไม่ได้นะ
อ้ายไปทางมาไปอยู่เสือจะได้ข้านก็ว่า ข้านเฮ็ดเวียกอ้าวบอกเมียก็ได้
เงินไล่เงินสวนเพิ่นก็อยากเฮ็ดกับเฮ็ดนั่นแหละ
เอา งานใหม่กับงานเลาะงานซ่อมนะงานซ่อมจะแพงกว่านะ
เมียก็ได้พอกันข้านไปอ้าวเฮ็ดปานนั่นบอกว่า
เออนะงานแก้เนาะ
เอองานแก้งานซ่อมนะจะแพงกว่านะ
รักทายข่อยที่ดอก
บ่
เพราะว่าถ้าทำใหม่นะมันทำได้เลย
ใช่ไม่ต้องแก้ไงนี่มาแก้ผมมันยาก
ถ้าแก้นะมัน
เดี๋ยวไปตั้ง
ไม่สวย
แล้วก็มีแต่ช่างระดับ มืออาชีพเลยนะ
อืม
อย่าลืมเอาไว้ใส่อันนี้เด้อ
จ้า
ใส่ปุ๊เด้อ
ว่าสิได้ไปหามาจากมันตกกับเสียมที่เยอะ
ก็เจ้าว่าแล้วบอกคนนั้น
หมกโจกเข้าหมู่บ้านนี่เข้าขุดอยู่สิเลยสามหมู่บ้านนี่นะ
ย่าไม่เอา
ถามปู้ถามปู้
ก็เฮาพาเดี๋ยวไปเสียหญ้าต้นไม้น่ะเนาะไปอยู่ เสียหญ้าต้นไม้ เสียหญ้าต้นไม้ก็อยู่หันละน่ะอยู่ตะข้าง
อืม เสียงานพอหรือวะ
ก็เมื่อกี้ก็อยู่หันละอยู่ตะข้างหันน่ะ
เอออยู่หันละก่อกระพูนอยู่หันละ
ก็อยู่หันละ
เอาเพื่อมาแต่เขียนแบบหน้าได้เหรอ
กินโจก หมกโจกใหญ่
เนี่ยเหรอ
มันจกใหญ่ก็อยู่หันละเฮาเสียหญ้าต้นไม้
โจกใหญ่ หมกโจกใหญ่ใหญ่
ก็ต้องไปเอาอะไร
แล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้ว
เราเอาแบบนี้ไม่ได้
ไปเอาตั้งก็มัน
อืม
พอแล้วก็
ใกล้สิแล้วแล้ว
หาไม่กระดาษ
อุ้ย
ข่อยมือแข็งเด้อข่อยนะ
เจ้าระวังนี้นะเจ้า
เจ้าก็ตั้งก็
ตัด นับใช้แบบเป็นมันร้อนตัวออก ตัดลงกระเจือยลงที่เราตัด
ที่ให้มันหักไปเลย
แล้วแต่เรา
อืม
ทำไวยังไงก็ตามแล้วแต่เลย
อืมอืม
ทำไมทำไม
มันเกาะมือน่ะเป็นตาย่านนะ
ระวังนะมันเป็นสนิมนะอย่าให้มันจะเอาจะเราจะเลือดไหลนะระวังนะบาดทะยักนะ
อ้าวหูตัน
แล้วก่อนมา ไป
หูตันไว้แท้นอนได้เฮ็ดหยังอยู่
ไป
ค้อนอยู่ไส
โคโต ได้แล้วคุณไปเบิ่งเลาะ ตามของน้ำ
เนี่ยเรามาดูตรงนี้เนี่ยหนูเห็นแวบๆเลย
อีหยังกับบ่เห็นอีหยังกับบ่เห็น
มาเบิ่งซะก่อน
จักสิไปหาหยังอยู่ไส
ตาตรงเนี้ยนะหนูเห็นแวบๆอยู่เด้ เนี่ยตรงเก้าอี้เยอะๆเนี่ย
หา ค้อนกับบ่เห็นหาเสียมหาจอบกับบ่เห็น
ที่นี่เขา มันพัฒนาไปทุกที่
จังว่านล่ะ คนเห็นก็บ่ไปเอา
เบิ่งก็สิจะเอาให้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้อันนี้แบบใหญ่เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เอา มีแต่ค้อนอันนี้ละเอา ตอกเลย มันอันที่ดินน่ะมั้ง
เออเอาดิแง่เข้าไป
ตัวนี้ก็สิได้คิดออก
กินน้ำแล้ว
แล้วไปใส่อะไรบนนั้น มันมาเป็นของที่ลืม
ไปหาของอยู่ดอก
เล็กกระปูวะพอดีกัน
มันเหนียวจริงๆใช่ไหม
เออเขาก็ต่อเอาละ
ก็นึกถึงไอ้ตอนที่เรามัดเนี่ยเราเอาให้แบบหัวสั่นหัวงอเรากดมันกึบกึบอ่ะ
กลัวมันไม่แน่นใช่ไหม
เออ
เจ็บตก ผมแม่นมองเขาเจ้าไปอ่อนเขาเจ้าเห็นแต่เขาเจ้าเอาถั่วเนาะหรือว่าเนาะ
เพราะว่านี่จะค่อยจะเอาเขาเสียนั้นไป เปิดประโอนเสียพริก เสียจกไม่ได้เอาไปได้
ไปขุดท่อส้วมกันเมื่อวานหรือเปล่า
ไม่ได้ใช้
เออคุณทาส้มนะป้าดา เอามาแล้วบอก เขาคุณส้มนะ เจ้าประคุณทอส้ม
มันคือบ่
โอ้แม่ที่ดินอัน
ถึงอันมันละ
พากันตักขี้ดินขึ้นกับบ่เครื่องหัวท่อบ่เมื่อวานนี่ คือเพิ่นเอาท่อลงหวะ
เออมันหนักเนาะน้ำมันที่ตุ่มเนาะมัน
ใช่ไง
อืม
ถึงบ้านพี่แอนไม่ได้ทำแต่หลังบ้านมืดไง
สิตัก มันสิตัก
แล้วว่าน้ำมันก็ยังไหลอยู่
โอ้
แต่ว่าน้ำแรงก็ยังไหล
ตั้งมันมาแต่สิเหลือน้ำน่ะยังว่ามันคือเต็มคือก้าวสูบอะไรเมื่อวานนี่น่ะ
ยังหวานนั่นนะ ก็เตือนแล้วย่ำฝนมันไม่ล้นค่ะ ย่ำแรงก็ยัง
แก้ไขใหม่ให้แล้วเขาว่า
น้ำแก้บ่
ถ้ามันซึมมันจะสิเหลือยังว่ามันคืออีซึมลงซาให้แม่นว่าน้ำบ่อนะ
มาแล้วมาแล้ว
ธรรมดามันเลิกเนาะมัน
เออ
มาตอนนี้มันน้ำพัดมา
มาแล้ว ทะลุแล้ว
นะคะคือ ฝั่งนี้ก็ลูกเสือจับเหล็กตึ๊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 ก ของเราก็นู่น หินก็อยู่ตรงโน้นนะคะ เราก็จะเอาสิ่งนี้ให้มันเสร็จนะคะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เหลืออยู่ เหลือ
ได้ไงก็เดี๋ยวมัน คือว่าแล้วเล็กมันก็ต้องตรงเลย เออต้องเอา ไปเรื่อย เออ น้ำมันได้เลย เล็กมันงอไอ้ตัวมันคือประมาณ เอ๊ะ เล็กมันไม่เสือ เล็กมันไม่ตรง เอา แต่ถ้าจะ ข้าวของ โอ้ยเล็กก็ได้เนาะ แค่พอ
มาเดี๋ยว
เวลาถ้าเราจะเอาตรงนี้เป็นรูปภาพของแคบนี้เหรอ
อืม
มันต้องมีวิธีอื่นไม่ใช่เหรอ
มันก็มีหลายวิธี
เออเอาปอก
ค่อยถามแม่พีแม่พีก็บอกว่าต้องรูดแบบนี้
มันก็มีหลายวิธี
สองสาม
ถ้าเราจะเอาตรงนี้เป็นนี่
อะไรอ่ะ
อืม
แล้วก็แค่แบบนี้เลยเหรอ แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหน
20 20
มันก็อยู่ในรูปภาพนี่แหละก็อยู่ในวิดีโอเราเนี่ย
เหรอ
ไม่ได้ไปไหน
อ้าว
โอ้ยเพิ่งก็ได้ดอก
เอาแล้ว มันผิดสูตรแล้ว
6 เมตร 60
แคปหน้าจอแนวยาวแชร์
แกนหกศูนย์ อะไรเบิ่งที่
ลองดูครั้งแรกนะเนี่ย
นี่บ่10 เส้นบ่
ลองดู
20
20
เพราะว่า
2
มันยาวเกินไปตัด
4
เดี๋ยวคุณแล้วก็ทำ
6 7 9
20
11 2
25
3 4 5
26 27
6 18 ตัว
28
18
18 18
เอาน้ำมาใส่ครับ 18
ก็เลยจะเป็น มีถึงมากเลย
ต่อ
พอใส่20 20นี่หรอ
ตะกร้าใครล้มเนี่ย เงินตก
สอง สาม
5 ล้านเหรอ
เออ
ห้า
ตะกร้าค่อยแล้ว
หก 18บ่
18ใส่20เจ็ดต้ม
8 1
ตอนนี้ลุงเสือก็ดัดเหล็กนะคะ เตรียมที่จะ ใส่ไปใน
7 8
รูเสานะเพื่อที่จะใส่ปลอก มัด คาน FC ช่องเฟิร์น บ้านนาเฟมิลี่นะคะ สวัสดี